สวัสดีครับ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม วันนี้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านครับ สำหรับการปฏิบัติในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการบรรยายในวิชาแบบธรรมเนียมทหาร โดยกลุ่มเรา on air ผ่าน YouTube ซึ่งเนื้อหาก็มีค่อนข้างเยอะครับ มีในเรื่องของการรายงาน การแต่งกาย วิชากองทหารเกียรติยศ อันนี้ในเรื่องของพรบเครื่องแบบทหาร การลา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ก็เนื้อหาในวันนี้พอสมควรครับ หก เรื่อง โอเคครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบสองนาที เดี๋ยวเข้าไปร่วมฟังบรรยายครับ
ไม่ครบก็แสดงว่าไม่ได้เข้ากลุ่มในการดู YouTube Live นะคะ ซึ่งเมื่อวานยอดวิวยอดยอดดู YouTube Live เนี่ยทะลุอยู่นั้นแปดร้อยกว่า แสดงว่านักเรียนเข้ามาค่อนข้างครบ หรือว่าตอนนี้เป็นนักเรียนนะคะ ต้องปฏิบัติตามระเบียบนิดนึงนะคะ
โอเคครับ พร้อมเข้าเรียนครับ
ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดี มาดูครับเนื้อหาของกลุ่มประเภทการรายงาน ประเภทการรายงานประกอบด้วยสี่หัวข้อหลักๆ การรายงานด่วนแต่ผมจะบอกวิธีการดูว่ายังไงด่วนไม่ด่วนสองการรายงานเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน การรายงานในยามปกตินะครับ การรายงานเพิ่มเติมพิเศษ สอนกันไม่ดีนะครับ วิธีการรายงานด่วนมีกี่วิธีหนึ่งสองสามวาจาเครื่องมือสื่อสาร และก็ลายลักษณ์อักษรก็คือหนังสือ คุณเข้ามาอยู่ในในหลักสูตรของแต่ละหลักสูตร การเข้าบัญชาขึ้นกับหน่วยที่คุณไปศึกษานะครับ อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งเรื่องเรียนออนไลน์เนี่ย เอ่ออาจจะต้องผู้บัญชาอาจจะต้องใช้งานบ้างนะครับเห็นสมควรตามกรณีไป เรียนหนังสือก็ต้องเรียนนะครับทำงานก็ต้องทำงานด้วยเขาบอกเป็นทหารต้องทำได้ทุกอย่างนะครับ ในการรับส่งหน้าที่ซึ่งกันและกันภายในเจ็ดวัน มีใครบ้าง ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาระดับผู้บังคับหมวดสองวันต้องเรียบร้อยนะครับ ผู้บังคับกองร้อยสามวันผู้บังคับกองพันก็ห้าวัน ผู้บัญชาการกองพลพลตรีนะครับเจ็ดวัน พูดเรื่องการลาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราลาป่วยนะลาคลอดบุตรคุณสุภาพสตรีลาคลอดบุตรได้นะครับ เก้าสิบวัน ถ้าเกินจากเก้าสิบวันก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องมารับมารับเงินเดือน ลากิจ ลาพักผ่อนประจำปีไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ อันนี้ทีนี้มาดูเรื่องการนับวันลานะครับนับวันลาก็เหมือนนับปีงบประมาณครับ ตั้งแต่หนึ่งตุลาครับ หลังสามสิบกันยาอะไรบ้างที่นับเฉพาะวันทำการนะครับ ลากิจนะครับ ลากิจนับเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ลาพักผ่อนประจำปี ลาไปเฝ้าภรรยาคลอดบุตรนะไปช่วยภรรยาที่คลอดบุตร อันนี้ถือว่านับเฉพาะวันทำการ เราได้เอาเข็มที่แสดง
วันนี้ยูริมานั่งฟังบรรยายด้วยครับ
เนื้อหางานที่ระลึกบรมราชาภิเษกกฐินเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ย
สงสัยไม่นอนกลางวันวันนี้
ยาวประมาณถ้าเป็นครึ่งหนึ่งก็คือสี่สิบเซนติเมตรนะครับ เป็นรูปหัวช้างนะ กระบี่ในหาศิลปะของเรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเรื่องกระบี่นิดหนึ่งกองทัพบก ถ้าเป็นสัญญาบัตรกับชั้นประทวนต่างกันยังไงครับ จริงๆชั้นประทวนก็มีกระบี่นะครับ แต่กองทัพบกไม่ได้ทำแจกกันนั่นเอง คู่ต้องเป็นสีเหลืองซับทองนะครับ แต่ถ้าเป็นสัญญาบัตรแล้วคู่กระบี่จะเป็นมีดิ้นมีดิ้นทองทำด้วยโลหะสีเงินนะครับปลายด้ามรูปหัวช้างมีกระบังและโก่งเขาเรียกโก่งนะครับโก่งกระบี่ มีตาแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่ห้านะตรงที่เป็นตะเข็บครับต้องอยู่ข้างบนหลังมือเรานะครับ มาดูครับแต่ละโอกาสใช้โอกาสไหนบ้างนะครับนะอันสมบัติใช้ถุงมือสีขาวหรือสีนวลนะ โอกาสไหนบ้างเป็นทหารกองเกียรติยศ ค่ายกระบี่สมัยนี้ก็ให้ใส่อะไรครับของพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงสองพันห้าร้อยสิบห้าของสยามกุฎราชกุมารของในหลวงรัชกาลที่สิบนะ ตอนนี้เพิ่มมาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอีก มาดูการใช้แพรแถบนะครับ สูง หนึ่งจุดห้า กว้างสามเซนนะครับเรียงกันเป็นแถวไม่เกินห้าแถบติดหน้าอกเสื้อข้างซ้ายเหนือกระเป๋าบนป้ายชื่อแพรแถบหนึ่งเซนติเมตร สังกัดเรา สองจุดห้า นะครับตรงปกเสื้อนายกวิษณุพูดบ่อยๆครับว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไม่มีแจกให้เราทุกคนครับนักเรียนไม่ต้องน้อยใจนะครับ
หลังจากพักกลับมาก็ช่วงเช้าอีกสองวิชาครับ วิชากองทหารเกียรติยศกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ผมรับราชการมาถึงทุกวันนี้พันโทผมได้เครื่องราชอยู่ชิ้นเดียว มาดูเรื่องการจัดกำลังบ้าง หนึ่งกองร้อย จัดสามหมวดให้ดีนะครับกึ่งกองร้อยใช้คำว่ากึ่งกองร้อยจัดสองหมวดอันนี้ดูนะครับ ผมออกสอบนี่ผมถามแน่นอนครับหนึ่งหมวดจัดสองหมู่ หนึ่งหมู่สิบคนปกติหนึ่งหมู่สิบเอ็ดคนนะครับแต่ตอนนั้นยศคือหนึ่งหมู่ก็สิบคนในท่านรับการเคารพก็จะมีธง ธงชาติไทยและธงประจำตำแหน่งของบุคคลคนนั้นนะครับ ผู้บัญชาระดับพลโทขึ้นไปนะเดินทางไปราชการไปที่หน่วย โอกาสแรกที่ไปถึงแถวทหารต้องรอแล้วพร้อมพร้อมพร้อมต้อนรับท่านเชิญท่านขึ้นมาแท่นก่อนแล้วค่อยเข้าไปนั่งพักในที่พักอาจารย์ของหน่วยนะอันนี้อธิบายนะครับมีผ้าพันคอสีของหน่วยนะครับนะ ปืนก็ปืนเล็กยาวสมัยก่อนก็ เอช เค สามสามและ เอ็ม สิบหก นะอันนี้หมู่เชิญธงนะครับ หมู่เชิญธงอยู่ตรงกลางแล้วประกบด้วย ทหารที่มีอาวุธในท่าแบกอาวุธนะครับชุดสีแดงนะของพันรมทบสิบเอ็ดนะครับอันนี้ของมทบสิบเอ็ดเขา ชุดเครื่องเขียวทางขาว ชุดทางเขียวติดผ้าพันคอหน่วยนะครับหรือเป็นผู้บังคับแถวต้อนรับขอบคุณมากครับบุญรักษาพระคุ้มครองครับเชิญครับ ขออนุญาตจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ก็จบไปนะครับกับการบรรยายในช่วงเช้า รายละเอียดเนื้อหาวิชาก็ค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกลางวันครับ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายกลับเข้ามาครับ โอเคครับ กลับเข้ามาช่วงบ่ายตอนนี้บ่ายโมงหกนาที ระบบเปิดให้เข้าไปประเมินอาจารย์ผู้สอนได้แล้วครับ ช่วงเช้าผู้บรรยายพันโทอมร ขจีจิต วิชาแบบธรรมเนียมทหาร หลังจากเรียนไปห้าวันก็เริ่มพอจับ เทคนิคแนวทางได้นิดหน่อยครับ อย่างเช่นการเรียนเมื่อเช้าเนี่ยเรียนวิชาแบบธรรมเนียมไปเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าไปประเมินอาจารย์ผู้สอนครับวิชาแบบธรรมเนียมทหาร มันก็จะไม่มีการติ๊กในช่องนี้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าไปประเมินเนี่ย เราก็จะไม่สามารถทำแบบทดสอบได้ นะครับ ตอนนี้ระบบก็จะเปิดให้เราทำแบบทดสอบได้แล้วครับ แต่ว่าเรายังไม่ทำนะครับ เพราะมีเวลาให้ทำถึง สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แบบทดสอบวิชาแบบธรรมเนียม แล้วเนื้อหาวิชาก็ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวตอนนี้มีเวลาเดี๋ยวขออ่านทบทวนนิดหน่อยครับ แล้วไปเริ่มทำสักบ่ายสอง
ให้ทุกคนติ๊กว่า ช่องที่หนึ่งไม่ได้รับวัคซีนเลย ช่องที่สองรับหนึ่งเข็ม ช่องที่สามรับสองเข็มนะคะ ดูแลให้หน่อยนะคะ พอดีว่าผอ.ขอคำตอบประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
ตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายนะครับ ว่าให้สำรวจใครได้รับวัคซีน หรือยังไม่ได้รับวัคซีน ใครได้เข็มหนึ่งเข็มสอง เป็นอีกหนึ่งกระบวนการนะครับ ที่ก่อนไปฝึกที่ศูนย์ราบเนี่ย ผู้เข้ารับการฝึกจะต้องรับการฉีดวัคซีนครบทั้งสองเข็ม แล้วก็ส่วนตัวเรานะครับ เพิ่งได้รับวัคซีนไปเข็มเดียวครับ เป็นของซิโนแวคครับ นี่ลิงก์สำหรับสำรวจการฉีดวัคซีน แบบสำรวจการฉีดวัคซีน เดี๋ยวขออนุญาตกรอกข้อมูลก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็ฉีดไปหนึ่งเข็มแล้ว เดี๋ยวกดส่งครับ พรุ่งนี้ไปฉีดอีกเข็มครับ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของระบบการทำแบบสำรวจออนไลน์นะครับ อย่างผู้บังคับบัญชาเพิ่งสั่งการมาครับว่าให้สำรวจ แต่ละคนก็พอสำรวจไปนะครับ ใน Google Form มันก็จะขึ้นมาเลยครับว่ากลุ่ม A กลุ่ม C กลุ่ม B กลุ่ม D นะครับ ยอดผู้สำรวจแล้วกี่คนมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ เป็นเรียลไทม์ก็ถือว่ารวดเร็วมากครับ การอบรมวันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยครับ ในวันพรุ่งนี้กลุ่มเราก็จะ on air ผ่าน YouTube ซึ่งเราก็จะขออนุญาตไปดำเนินการในเรื่องของการฉีดวัคซีน แล้วก็การขอใบรับรองแพทย์ที่สำนักงานแพทย์ทหาร โอเคนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ